ช้าๆด้วยช้าๆขี่ไปไวด้วย อ่า อ่านี่คันหนึ่งครับนี่ เป็นจักรยานไฟฟ้าครับ นี่ครับ ของหลานนะครับผม จอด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 เออเอามาจอดคู่กันด้วย อืม จอดคู่กันด้วยสวัสดีครับผมสวัสดีโอสายลุยเหมือนเดิมครับผมสวัสดีพี่ๆสวัสดีนะนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวรถจักรยานไฟฟ้า คันเล็กครับผมคันละห้าพันบาทนี่ครับ ของหลานๆทั้งสองคนครับผมนู่น ก็ เดี๋ยวมาดูครับผมว่าใช้งานได้ดีไหมเพิ่งเอามาใหม่ครับนู่นกำลังมา ของหลานๆครับสองคันเป็น รถจักรยานไฟฟ้านี่ครับไปแล้วครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับนี่มาอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวมาเชิญติดตามชมครับผม นี่ ช้าๆด้วยช้าๆขี่ไปไวด้วย อ่า อ่านี่คันหนึ่งครับนี่ เป็นจักรยานไฟฟ้าครับ นี่ครับ ของหลานนะครับผม นู่น นี่ครับเพิ่งเอามาใหม่คันตกคันละห้าพันบาทใช่ไหมน้องเนียว คันละจักบาท ห้าพันสอง เท่ากันเนี่ยสองคัน ฮะ สองคันคันละห้าพันสองครับเท่ากันแต่คนละสีครับ นี่ครับสำหรับเด็กๆเลยนะครับผม นี่สำหรับเด็กขี่ เป็นจักรยานไฟฟ้าครับชาร์จแบตเตอรี่เหมือนเดิม โช้คคู่มีตะแกรงหลังใส่ของตะแกรงหน้าใส่ของได้ครับ ไฟหน้ามีเหมือนเดิม ไหนมาจอดใกล้ๆดู อืม ไหนมีขาตั้งไหนลองตั้งขาตั้งดูอ่า นี่ขาตั้งเดียวครับผม มีคู่ไหม
ไม่มี
ไม่มีคู่นี่โช้คคู่ครับลองขยมดู อ่านี่สำหรับเด็กน้อยครับ
อืม ไม่
นี่มีเบรกหลังมีเบรกหน้า
ไม่มีเบรกนะ
เบรกหน้ามีไหม
ไม่มี
เบรกหน้าไม่มีครับมีแต่เบรกหลังครับนี่ อืม
มันต้องมีสองเบรกหน่อย
นี่ ยกล้อได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
มีไฟ
ยกล้อไม่ได้เอาขาตั้งขึ้นอ่ะขี่โชว์ดู นี่ครับผมแรงแค่ไหนลองดูนี่ไปแล้วครับนู่น โอ้โห อืม มาแล้วครับอือหือซิ่งซิ่งอ่า เอาซิ่งโอ้โห ขี่สวนทางกันเลยเอา เอา อืมเอา จะขี่ไปทางเดียวกันก็ไม่ขี่ ขี่ไปคนละทางอีก เอา นู่นโอ้ไวดีครับรุ่นนี้ คันละห้าพันสองร้อยบาทครับผม นี่ นี่ โอ้สนุกกันเลยครับสองคน นู่น ไหนบิดไวๆดูบิดไวๆดูบิดไวๆ อ่าโอ้ โอ้นะ โอ้ ไวจนเวียนหน้าแล้วครับตอนนี้ อืม นี่นะครับโอ้โหปีกด้วยมีแต่ไหมเออ แต่ก็มีครับมีแต่ด้วยครับเนี่ย อืม สิ่งหลายอันเดเลยเอียงนั่น อ่า ขี่สิ่งหลายโพดแต่แกงเอียงเลย บีบแต่ด้วยบีบแต่
ก็อันนี้มันบีบอย่าง
นี่ครับคันละห้าพันสองร้อยบาท เด็กรุ่นใหม่ครับผมสบายสบายลุคนี้ ปั่นก็ไม่ต้องปั่น ไม่ได้ออกกำลังกายกันแล้ว เอาขาขึ้นรถก็ขี่บิดอย่างเดียวโอ้เด้ นั่นนะ โอ้ ยุคใหม่ทันสมัยจริงๆ โอ้อันนี้ซิ่งจนตะแกรงเอียงแล้วครับนะ เออ โอ้ โอ้โห ไม่เวียนหนากันนี่เนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม เดี๋ยวฝากติดตามฝากกดถูกใจฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผมฝาก เป็นกำลังใจให้กับโอสายลุยนะครับผมเพื่อที่จะเป็น กำลังใจในการทำคลิปหน้าครั้งต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผมขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ นะเอามาจอดคู่กันด้วย จอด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 เออเอามาจอดคู่กันด้วย
พี่จ้า
อืม
จ้าจ้า
จอดคู่กันด้วย อืมไหนเอามาคู่กันโอ้คนละสี นี่ แป๊บ ตั้งขาตั้งตั้งขาตั้งอ่า เอาขาขึ้นข้างบนเออ นี่ครับหันหน้ามานี่ อ่า ยกยกนิ้วแล้วยกนิ้วยกนิ้วเออ ยกนี่อ่าแจ๋ว สวัสดีครับผมขอบคุณครับ